วันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตข้อมูลของ Toyota C-HR นะครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่า Toyota จะทำการยกเลิกเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ออกนะครับ เหลือเพียงแค่เครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับสำหรับรุ่น Minor Change ก็จะไม่มีการนำเข้ามาขายแล้วนะครับ จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ หลังจากที่มีข่าวมานะครับ หน้าเว็บไซต์ของ Toyota Thailand ได้มีการลบรุ่นย่อยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินออกไปนะครับ เหลือเพียงแค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด นั่นก็แสดงว่า Toyota ได้ทำการยุติการทำตลาดของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินเพียวๆออกไปนะครับ จะเหลือเพียงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดเท่านั้นนะครับ โดยเหตุผลที่ Toyota ได้ทำการยกเลิกรุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาออกไปนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้เลยนอกจากเรื่องของตัวภาษีสรรพสามิตนะครับ ซึ่งสำหรับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินธรรมดาเนี่ยต้องเสียภาษีสรรพสามิตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเสียเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ราคาที่จะทำออกมาขายเนี่ยต่างกันมากๆนะครับ และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ Toyota ตัดสินใจยกเลิกการทำตลาดของตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ Toyota C-HR อาจจะไม่ได้มีการนำเข้าตัว Minor Change มาขายแล้วนะครับ หลังจากที่การทำตลาดของตัว Toyota Corolla Cross นะครับ สามารถทำยอดขายได้เกินคาดนะครับ แล้วก็กินส่วนแบ่งของตัว C-HR ไปมากนะครับ การจะนำ C-HR Minor Change เข้ามาขายใหม่นะครับ ก็อาจจะเกิดความเสี่ยงและก็ไม่มีความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ และเป็นสาเหตุที่ Toyota จะไม่ทำการเปิดตลาดของ C-HR Minor Change นะครับ ก็ต้องซื้อของตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่นปัจจุบันไปนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงตัว C-HR รุ่นปัจจุบันนะครับ ก็ยังถือว่ามีความน่าใช้อยู่นะครับ เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ ขับคล่องนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างแตกต่างบนท้องถนนนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับสำหรับตัว C-HR Minor Change ที่ไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับ จากปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ผมกล่าวมานะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ข่าวสารของตัว Toyota C-HR นะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ